เมื่อสมาชิกทั่วไปกดสั่งซื้อสินค้าก่อนกดสมัคร Pacer ปกติแล้วการสมัครเป็น Pacer เราต้องกดไปที่ Apply Now ในเมนู Pacer ก่อนเลือกซื้อสินค้า แต่มีสมาชิกทั่วไปที่ต้องการซื้อสินค้าเพื่อเป็น Pacer และลืมกด Apply Now ทำให้คะแนนไม่นำไปนับคุณสมบัติการเป็น Pacer ให้ ตอนนี้มูมอมีฟีเจอร์ใหม่ในการแจ้งเตือนก่อนการซื้อสินค้าแล้วดังนี้ ขั้นตอนแรกไปที่หน้าหลัก จากนั้นเลือกสินค้าที่เราต้องการจะซื้อ กดสั่งซื้อได้ทันที กดยืนยัน กดซื้อสินค้า จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่าเราต้องการสมัครเป็น Pacer หรือต้องการแค่ซื้อสินค้า สำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจว่า Pacer คืออะไร สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ตรงคำว่า Pacer คืออะไร ถ้าเราต้องการเป็น Pacer กดไปที่สมัคร Pacer ระบบจะทำการเปิดสถานะ Pacer ของเรา จากนั้นสั่งซื้อต่อไปได้เลย